สสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะภาพุทธาตัรตันยานมณีโนภราสีสาหัสสสุทันมาพุทโธธัมโมสังโฆยะทาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาอาคีทานังวรังคันธงสีวรีจามหาเถระอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพระสบพุทธธรรมสังคบูเชมิดอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรณธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรณสังฆังอภิปูชยามะอราหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสสว่าขาโตภควตาธรรมโมธรรมังนมัสามิสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคสังฆังนมามิ ไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงราคณนทายาติสลเนนะสหปัญจาชิรานิยจามาทูติยัมปีไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงราคณนทายาติสลเนนะสหปัญจชิรานิยจามาตาติยัมปีไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงราคะ ติสลเนนะสหปัญจาสิรานิยจามาพุทธังสลนังคาชามีธรรมังสลานังคาชามีสังฆังสลานังคาชามีทูติยัมปิพุทธังสลานังคาชามีทูติยัมปิธรรมังสลนังคาชามีทูติยัมปิสังฆังสลานังคาชามี ตาติยมิพุทธังสลนังคาชามิตาติยมิธรรมังสลนังคาชามิตาติยมิสังฆังสลนังคาชามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทังสัมมาทิยมิอธินาธานาเวรมณีสิกขาปัทังสัมมาทิยมิ กามสุวิชาจาราเวรมณีสิกขาปัทธังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทธังสมาธิยามิสุราเมรยามัชฌาปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปัทธังสมาธิยามิอิติปิโสภควาอารังสัมมาสัมพุทโธวิชชา,ารานัตสัมปะ โนสุขโตโลกาวิทูอนุตตรโอปุริสธรรมมัสสาติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธรรมโมสันติติโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปะเนยิก

ยากทิ้งเจตาริพุริสยุคานิอาชาพุริสบุคาระเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทาคิเนยโยอัญชลีการณิโยอันุติรังปุญญาเขตต์โรกัสสะเต อาหุงชาหาสสมาพิณิมมิทตาสาวทันตังคีเมธะระอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรม,มวิธินาจิตาวาหุเน,นโทตันเตจัสาววัตุเตชยมังฆารานิ มาราดิเรกมาพิยุติตสาภารติงโครามปัาละวะกามาธรรมธาทะยานทันติสุทันตวิทินาจิตวามุนินโทตังเตจาราภวตเติยมังคารานี นาราคิริงคขาจวรังอธิมาดภูตังทาวะคิจากกรรมสนิววสุธารุนันตังแม่ตามผู้เสกกวิทีนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภพาะวะตุวเตชิยมังฆารานี ตัณฑาธรรมติหาตสุธารุนันต์ทาวันติโยชนะปะาปังคุริมาระวันต์อิทธิพิสังขาตามโนจิตวามุนิโทตันเตชะสาภาวัตุเตชิยมังฆารานี กาตัว,วานักกาตมุทารังอีวคาพินิยัจิจายจทูตวเจนังชัยกายยมาเชสันเตนโสมวิธินาชิตตาวมุนิโตตันเตชะสาภาะวตุเตชัยมังขารานิสัจจางวิหายามาิสัจจกวาทเกตุวาทาพิรโร ัอาติอันทภูตังปัญญาปทีปจริโตชิตวามุนินโตตันเตชะสาวาตุเตชิยังมังคารณีนันโทปนันท่าพุชังวิปุธังไมตเทปุเตนะเถระพุชเคณถมาปยันโต ประแทสวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสามวะตุเตชิยัมังคารานิ ทุกขาทิ natural natural ่ที่พุชเคนะชุธาธาธรรมพัมมังวิโสจุชุติมิตรที่ปากาพิธานังยานาเกษตรนาวิธินาชิตกวามุนินงโตตันเตชะสาวาวตุเตชิยังมังคารเน เอตาปิภูทัิยมังคาราอัตถาโยวาจนโจนทินาทีเนสละเตมตันทีตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิมูังสุขอาทิคเมยนโรสปัญญโยมหาการุนิโกนาโทหิตายสาพปาน,นินาง ปูเรตว่ปารมีสาภาป่าโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวเสนโหตุเตชิยมังฆารังชยันโตโพธิยามุเรสักยานังนางที ว่าทนโนเอวังตวังวิเชโยโหหิเชยาชุเชยมังคารอะอภรรจิตปัลลังเกสีเสวะทวิโพคเรอภิเ,เกสกเจ้าพะพุทธานางังอาคาปโตปโมทติสุนักตังสุมังคารพพังสุปปาตังุทิตัง สุขโนสมุโตจาวิทังพังมจาริสุปัถทกขีนางกายกรรมว่าจากรรมปัทากีนางปัถักขีนางมโนกรรมังปณี้ิีแต่ปัทักีนาปัทากีนานิกตวานรล้ันตัดเถปัถักขีน ภาวตุสาพมังคาลังราคาตุสาปเทวตาสาพาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทีพวันตุเตภ <c oughs> าวตุสาพ,พมังคาลังราคาตุสาปเทวตาสาพาธรรมานุภาเวนะสัทธาโสทีพวันตุเต พาวตุสาพมังคังรังราคาตุสาพระเทวตาสาพาสังคานุภาเวนะสัทธาโสทีพ่วันตุเตนนาส่งฟ้าโมทรงบิูุทรงศิลธาชงสมุยและทรงอากาศคูธงแคลค้าทำมังแคลค้าสังคังแคลค้าศัตรูภัยพานวินาสันตินาคารโรคุปุสันโทสิโรมัะเจ โมกาโรโกนาคามโนนานาจิตเตพุทธาการโรกาสะโพพุทโธจัตถเวเนเตหทากาโรสีสะกยามุนีโคตโมยักเนยการโออาริยาเมตไยโยชิวาทิเตปัญจพุทธายะมมิหังพุทธามูชามหาเตชะวันโตธรรมาูชามหาปัญโย สังคาผูชามาหาโพคาวะหัวระหังพุทโธติปิสโสภควานะมามิหังปัญจามาเรชินนาโถปโตสัมโพธิมุตตะมาจตุสจ,จังปกาเสติธรรมะจต่างปวัตยิเอเตนะสัจวเชนะโหตุเมชิยัมังคารัง พูททังทำมังสังฆังจาติกันตังมรณะการปานาติจันารพัดกันกันพูททังอรหังจังงางพาเวสัมปฏิชามิเมสุขาสัพพาหะติเตสัมมามุขายรนังอรหังกุศลาธรรมาสพุโธทิสนโสนะโมพุทธาย บุตกาโมระเพบุตตังทนกาโมระเพทนะงัติกายเยกายยายะเทวานังเปียตังสุตวะอิติปิโสภะวายมราชาโนทาเวสุวรนโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะสยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสัจ้าสพังและสังเยปิวิงสุนราสภาง ตัณหังกรทาทโยพุทธาอิวีสจตินายกาัสัพเพรปิโตไมาหังมัตเตเกเตมุนิชลาสีเสปปิโตไมหังพุทโธธัมโมเทเวโรเจเนสังโคปิโตไมหังอุเรสักพัคุณาการกหาทะเยเมอายุรุโตสาลิพุตโตจักทักทีเนโกทันโยปุริภาคัสมิงโมคาลานุเจวามเก ทักคิเนสวเนเัไมหังอสุอนันทราหุโรกาสสปจฌมหานาโมอุภาสุวะปสกตะเกเกสันเตปิฏฐาคัสมิงสุริโยปะพังกโรนิสิตโนสิริสังปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาัาสโปเถรโรมเหสิทิตวาทโกโสัยหังวัฒนเนนิจังปฏิาทนานิตุณาคโร อุณนงนคูลิมาโรจะอุปาลินัทศิวริษเทราปัญจัยเมชาตานราเตตีระกัมามะเซสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตะวตันโตชินนรสักชลันตาศีและเตเนะอังขามังเคสุจังติตารัตนปุระโตอาศิทธิเนมแม่ต่สุตกังท้าชักคังปัจโตอาศิวาเมคุลิมาระกัง ขันธามูลรัปริตันจะอาตานาเดียวสุตกังอากาเสชะทานางอาจิเสสาปาการสังขิตาชินานานา,นาวรสันยุตาสตปากรารังกาตาวาตาปิตาที่สัญชาตาพาหิรัชนุปถวมอาเสสาวินัยังแยนตัวนันตชินเปชะสาวาชโตเมชิติกเจนะสทาศักพุทธปัญชเชลชินาปัญชะลมมชัมผีวิหรารรตังไมหิตเร สัทธาเปรตตุมังสเปเตมหาบุริสาสภักดิอิเจวะมโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปตะโวธรรมานุภาเวนะชิตายสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตระโยสัทธามานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชะเนตินาอนาอูนามามาอูมาณ่านาอูมาอูมาณาอนาอูมาอู อิติมามามีมามูลภูนมามีมาม,มามันำม,นม,นมนพาพัทธายาสานุภาวโตยังขาเนวะทัสเซตทิพิงสนังยามเจวานยุชนโตราติมทิวางมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุโตจับปปังกิจินักปัสสติเอวะมาทิุ่ณูเปตังปริตันตังพนามะแห कारण्यमाथ या कुशलन यान्तां शान्तां पथां अभि च साकौ चे मानि शान्तोकौचरो च आपके चौचालु कवो ते शान्तं चिकौ च आपका थोन चाकोथ समाचारैन नीनो पर उपवत सुखी नो वा खै मीनो हो तुषापे स्वाता हवान्खिता योता थी ता वाय अनुसै सा वा มหันตาวามชิยารสกาอนุกัตุราทินทาวเยจาชัยทาเยจูเรวสานเตียวมิจุเรปูตาวสัมพเวีวาสัพเพสตา भवान् तु शोकिता तान् परोपराणि कोपे धनाति मान्ये तार्थचिन किञ्चेभया रोशनापथिकसंज्ञानान्यमान्यासतो कमे माता यथानीयं पोताम् आयुषा एकपोतमनुरक् सा पभुतय सुमानसाम्भवय Aparimanang metan ca saparo kasamik manasamawaye Aparimanang utang ato jatirian ca asamhatam Awerang asapatam Tintang jarang ni sino wa सविमितो एतां सत्य अजिताय पाममेतां विहार इदमाहुति चानोपकां शेलवा आसनेन सापान्नो कामे सुविनयखेतां नयिषा तु कापस यां พุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธะพุทธานุภาเวนะธรรมเมตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวนะกายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังสานจิจกรรมังอาสานจิจกรรมังขัมตุเมโหสิกรรมังภาวะตุเมกรรมใดๆดก็ตามที้งข้าพเจ้าได้เคยรู้เกินทั้งโดยกายวาจาใจ ต่อพระพูดพระธรรมพระสงฆ์มาดาบิดาผู้มีพระพูดรัพส <ภ streak. S 2> ั์ทั um ้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวททั <Prophet> ้งหลายที่ท้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวงขอให้ทุกทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมในเวททั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทําแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกทุกท่านนั้นสิยกถวายพระพุทธเจา้าและพระทัย ขอจงดลใจให้เขาเรานั้นขับมีเมตตาสิคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวละําต่อกันตลอดไปข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกว่าตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างเิสราจากสัญญาทั้งพวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้งสงางกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีโหสิกรรมให้ขอถอนความอาฆาตความพยายามและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้านจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมในเวรทั้งหมดทั้งซินด้วยอาน,นิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพองทั้งครอบครัวตลอดจนดวงสาคนญายาผู้มีบุญกุศเพื่อและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชยัยทุกทั้งหลายจงเสริมสิ้นหายไปปารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจง,รจ,จงพันสำเร็จเถิดอีมานิปัญจสิกขาปทานิสัมมาทิยมิอีมานิปัญจาิกขาปทานิสัมมาทิยมิ อีมานิปัญจาิศิขาประธานิสสมาที่ยามิบข้าพเจ้าขอกราวไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเทวฤกษ์ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราวไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเทวฤกษ์ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเทวฤกษ์ของข้าพเจ้า อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหังวิทุโผโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหางอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหังอภพยาประโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอาหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขียาตานังบริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเชิญอิมีนาบุญยากามเมนไดด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทา,านและส่วนบนภาวนาวิสนากรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดๆดทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาถุกพบชาาิถึงปัจจุบัน ข้าพาเจ้าขอนมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์สาวกภริยาบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหาคุศลมหาบารบีอุดหนุนค้าชูบุนบิดามาดา,าคูัวจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวาสสรสัพพ์สัพพวิญญาณทั้งหมดส้พพเจ้ากรรมในเวททั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากทุกประสบแต่ความสุขนี้ขึ้นไปและขออุทิศม,มาหาบุญมาหากุศลม,มาหาบารมีนี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทางยี่สิบชั้นพุทธโลกหกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกไปหมดสิบมีนรกแปดสุรกายชาเนรชาและนหมื่นโลกกระทา,า,าก,กับอีกแสนจักรวาลมีขอบทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมมนุษย์โลกวิญาญาณและลกวิญาญาณและสัมสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีบระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดเลจนเจ้ากรรมในเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกลูกทุกนามจบเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมีตไมตตีต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมแหนววุฒิงานในกระแสแห่งบุญนี้และคุณได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจักพึงได้รับด้วยเถิด ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้จงเป็นพระลัปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารุกคิดมีปฏิภาณไหวทิเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญนั้งทางโลกและทางธรรมพบความสุขความสำเร็จทางการงานการเงินครอบครัวความรักผู้จวบสังและเวรกรรมทั้งปวงโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ